สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับในส่วนของคนไทยนะครับนั่นคือวันพ่อแห่งชาติในรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะครับผมก็เป็นสิ่งที่น้อมรำลึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณอันที่สุดมิได้นะครับก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลจากทางด้านของธนาคารออมสินมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับได้รับทราบข้อมูลกันนะครับแล้วก็กลุ่มเหล่านี้นะครับน่าสนใจเลยเดียวนะครับสิ่งที่นะครับวันนี้มาอัปเดตก็คือว่าในช่วงของวิกฤตนะครับกำลังจะผ่านไปเนี่ยนะก็จะเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่หลายอย่างเนี่ยนะครับและสิ่งที่สำคัญคือแหล่งเงินทุนนะครับซึ่งเป็นเงินก้อนต่อยอดความหวังนะครับกับสินเชื่อสวัสดิการในช่วงของนะครับภัยโควิดนี้วงเล็บครับสำหรับหน่วยงาน เอ็ม โอ ยู เนี่ยจัดเต็มข้อเสนอสุดพิเศษนะครับซึ่งก็ถ้าเราดูเนี่ยวงเงินกู้สูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะอัตราดอกเบี้ยที่ ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวงเล็บ เอ็ม อาร์ ลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนานสูงสุด สิบ ปีเลยนะครับนะก็สามารถที่จะกู้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือสิ้นเดือนนี้นะครับยังไงก็ลองดูรายละเอียดนะครับน่าสนใจในส่วนของนี้นะครับเงินก้อนต่อยอดความหวังด้วยสินเชื่อสวัสดิการครับสู้ภัยโควิดนะสำหรับนะครับบุคลากรในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับองค์กรอิสระองค์กรมหาชนนะครับหรือว่าหน่วยงานส่วนกลางที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางด้านของธนาคารออมสินนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพื่ออุปโภคและบริโภคหรือชำระหนี้นะครับสินเชื่ออื่นๆนะครับก็ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะวงเงินกู้ตามที่แจ้งไปครับ ห้าแสน บาทผ่อนนานสูงสุด สิบ ปีเลยนะครับผมถ้าท่านไหนสนใจก็ลองดูนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสิ่งที่นะครับเข้ามาในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดนะฮะท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดได้เช่นในเรื่องของรายละเอียดดอกเบี้ยต่างๆนะครับในเรื่องของคุณสมบัติของผู้กู้นะครับหลักประกันต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราดูในเรื่องของคุณสมบัติของผู้กู้เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีด้วยกันสี่ข้อนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นบุคลากรครับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับหรือว่าองค์กรอิสระองค์การมหาชนนะครับหรือว่าหน่วยงานส่วนกลางที่มีข้อตกลงกับธนาคารนะครับวงเล็บขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับข้อที่สองเนี่ยนะครับผมก็มีอายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้นะครับต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ยกเว้นนะครับข้าราชการอัยการหรือว่าข้าราชการตุลาการนะครับเมื่อรวมอายุของผู้กู้นะครับกับระยะเวลาของการชำระคืนเงินกู้เนี่ยต้องไม่เกินนะครับเจ็ดสิบ ปีนะข้อที่สามครับเป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเลือกของธนาคารนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับณวันยื่นกู้ต้องไม่มีภาระสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับวงเล็บของธนาคารออมสินนะอ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคุณสมบัตินะครับเบื้องต้นที่ ท่านสามารถนะครับดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเสริมได้นะครับหรือว่าท่านไหนนะที่ต้องการสอบถามรายละเอียดนะก็ลองติดต่อเจ้าหน้าที่นะหรือว่าไปที่สาขาใกล้บ้านท่านนะสำหรับในเรื่องของธนาคารออมสินก็มีรายละเอียดตรงนี้นะครับเป็นสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนั่นเองนะครับสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางด้านของธนาคารออมสินนะครับในเรื่องของการแบ่งปันแล้วก็โปรโมทที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับที่ให้ดอกเบี้ยสูงนะครับมาแรงมากครับตอนนี้ครับรับดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดนะครับ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่เสียภาษีนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับเพื่อการเกษียณ สิบสอง ปีนะครับเปิดลงทะเบียนครับจองสิทธิ์แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับเวลา แปดจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปโดยรูปแบบการจองเนี่ยนะครับสามารถจองได้ผ่านสองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนั่นคือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ Official ของ จี เอส บี Society นะครับก็สองช่องทางนี้สามารถเข้าไปนะครับจองตรงนี้ได้นะครับดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับโดยรวมอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งก็เทียบเท่าเงินฝากประจำเนี่ย สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะจ่ายดอกเบี้ยทุกปีครับดอกเบี้ยไม่เสียภาษีนะครับถอนก่อนกำหนดได้นะครับโดยได้รับดอกเบี้ยตามขั้นบันไดนั่นเองนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับผมตามขั้นบันไดสูงสุด เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีประกอบไปด้วยปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีที่สอง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับปีที่สาม หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่ห้า สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับปีที่หก สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่เจ็ด สามเปอร์เซ็นต์ ครับปีที่แปด สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่เก้า สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สิบเอ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีที่สิบสองนะครับ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะเป็นแบบอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับอย่างที่บอกว่าสูงสุดนะปีที่สองเลย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะถ้าสนใจครับในเรื่องของการที่เราอยากจะมีเงินฝากนะครับโดยรับอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับรับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดานะครับฝากเงินได้ครั้งเดียวนะครับฝากขั้นต่ำที่ หนึ่งแสน บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับวงเล็บทั้งนี้นะครับต้องไม่เกินวงเงินที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ไว้นะครับท่านสามารถที่จะร่วมจองสิทธิ์ได้นะครับตามที่แจ้งไปนะนะครับหรือว่าสามารถที่จะคลิกตามลิงก์ซึ่งเดี๋ยวมีลิงก์ให้เช่นเดียวกันนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดครับหรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นยาวๆนะสำหรับในเรื่องของการที่เราจะรับดอกเบี้ยนะครับเป็นแบบขั้นบันไดก็ สิบสอง ปีนะนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นการที่หลายท่านถ้าใครมีในส่วนของเกี่ยวกับเงินนะครับผมที่อาจจะฝากไว้แล้วนะอาจจะได้กินดอกเบี้ยน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะนะครับนำมานะครับปรับเพื่อรับดอกเบี้ยได้นะก็เป็นภาพ ประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดนะวันนี้สองเรื่องสำหรับในเรื่องของนะครับสินเชื่อเงินก้อนเลยนะครับสูงสุด ห้าแสน บาทลองดูรายละเอียดนะสำหรับนะครับบุคลากรในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับองค์กรอิสระองค์กรมหาชนต่างๆนะครับหรือนะครับจะเป็นหน่วยงานส่วนกลางที่มี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสินนะก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดแล้วก็นะครับดูแลตรงนี้นะครับรวมไปถึงซึ่งก็เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับเพื่อการเกษียณสิบสองปีนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะฮะ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้ไม่เสียภาษีนะนะครับโดยเฉลี่ยก็น่าสนใจเลยเดียวในรูปแบบนี้นะครับโดนใจทุกวัยนะครับออมได้วันนี้อ่านี้ก็รับกันไปเรื่อยๆนะอันนี้กรณีที่เรามองหาในเรื่องของการลงทุนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่นะครับเป็นมาตรฐานที่เกิดขึ้นนั่นเองสำหรับในเรื่องของธนาคารออมสินนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับรายละเอียดแล้วก็ติดตามชมนะครับยังไงก็ถ้ามีรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ